อาหารกำลังลงโต๊ะพี่น้อง อันนี้มีซุปมะเขือ ข้าวเหนียว ซุปมะเขือแล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้แกงอ่อม แกงอ่อมหมูหรือแกงอ่อมไก่ แกงอ่อมไก่เนาะ
หมูค่ะ
หมูบ่
หมูค่ะ
แกงอ่อมหมูแล้วก็ส้มตำ ส้มตำพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำ อาหารอีสานบ้านเฮา
ซ่อนตำบักหุ่ง
จ้ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เลย
ซ่อน
โหดเนาะ อันนี้ตำบักหุ่งช่วงนี้มันแซ่บดอก มีบักกอกปลา มีบักกอก
เอา มันมาอยู่บ่
อันนี้เป็นข้าวเหนียว อันนี้อาหารลงโต๊ะแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ซ้อนสาวเสิร์ฟ จ้า
นี่ลูกแม่เนี่ยให้ถามหาว่าอาจารย์บาหลี อาจารย์อันพัทยาใดบ่ เพิ่นถามอันเรื่องนายกในหยัง
นี่ผู้ใดเนาะจ้ะ ลูกสาว
ปีชา ปีชา
เพิ่นมาเรียนพี่
จ้ะ
น้อย เอา
เพิ่นอยู่ไสบุ อ๋อ จ้ะ
เพิ่นมากันนะ
มาจ้ามา อาหารแซ่บแซ่บ
ได้ช้อนแล้ว
มื้อนี้อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อมื้อนี้
อาหารอีสานบ้านเฮากินกับข้าวเหนียว
หากินยากเด้อนี่จ้า บ่ค่อยมีผู้เฮ็ดเด้อนี่
แนวหากินยาก แม่นสิว่าอาหารพื้นบ้านอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยเฮ็ดเนาะ มันเฮ็ดยากพี่น้อง จั่งใดถืกปากบ่เนาะ บ่ทันได้ส้มตำเนาะ โตนี้ บ่ทันได้ส้มตำ
จังซี่ล่ะมันจังบ้านเฮา
จ้ะ อาหารบ้านๆ มื้อนี้นักเรียนชายขาดสองเนาะ
มาหมดมื้อกินต่อ
จ้า เอาเลยจ้ะ
อร่อยค่ะ
จ้า แซ่บแซ่บ
ซุปมะเขืออร่อยมากค่ะ
อาหารบ้านเฮาเนาะ
จ้า
อาหารกินกับข้าวเหนียวก็สิเป็นซุปบักเขือพี่น้อง แล้วก็ เป็นมืดๆ เนาะ เป็นบ่เปิดไฟเนาะ
ฝนสิตกกันแล้ว
ฝนสิตก โอ้ บรรยากาศเป็นแต่ฝนตก
มากินข้าวเด้อแซ่บแซ่บนะค่ะ ถึงว่าพี่นี่ผมจะถึงตำหุงว่า เจ้าก็มาอีกเนี่ย
ผักกับผักบ้านเฮาผักกฐิน
แม่เอาเข่าดีกว่าแม่ เอาเข่าอีกบ่ค่ะ เอาเข่าเนาะ
พ่อบอกแล้ว สนใจ
ไปน้ำปั่น
เห็นใจครีเอเตอร์ฮะ
ครีเอเตอร์
ผ่านแล้วเด้
เป็นจังใด
คอยเฮ็ดผ่านการสร้างรายได้แล้ว
โอ้ยินดีด้วยครีเอเตอร์
ผ่านแล้ว
พี่น้อง
พอละเต้นว่าสั่นพอดีใจหลาย
ลงมือแล้วจะคลิป
เมื่อละ8 9คลิป10 คลิป
โอ้
10กว่าคลิปกับมีมือจังหนึ่ง
จ้ะ แต่ของผ่านเนาะเฮ็ดจักปีจังผ่าน
ก็หลายเดือนอยู่
4 เดือนกว่า
โอ้ยเก่งคักเนาะ อันนี้สุดยอด
ของเจ้าบ้านนั่นบ่ผ่านน่ะบ่
โอ้ยของเรามันเรากระโดด
<laughs>
ทัน
ผ่านก็บ่อันนั้นดอกมันคนละอันเนาะมันคนละแนวจ้ะอันนี้มันแบบยาวจ้ะ
เราลง
อันนี้เป็นแบบสั้นจ้ะ
เราลงเป็นดัน
มันยอดวิวบ่ดี
ถ่ายทอดสดบ่
มัน
จะถ่ายทอดสด
บ่ได้ถ่าย ลงแต่แถวนี้แหละ เอานี่คือหน่อยคนแท้
มาแม่หน่อยละจะว่าข่อยมานั่ง
จ้ะ
มันหน่อยพวกก็ได้มานั่ง
เออเดี๋ยวสิมานั่งนี่เลยเด้อสันเด้อ เบิ่งทางนี้ก่อน เป็นจังไดถือปากบ่น้อมื้อนี้
ถือเบิดเลย แซ่บ
แซ่บเบิด
ก็แซ่บเบิด
เป็นไดคือเป็นบ่เป็นตาแซ่บแต่ยายแต๋วเป็นจังได
แก้ว
ฮะ
แก้วบดบ่ดี
แจ่วก็บ่ดีพี่น้องก็เลยค่อยๆกินเนาะ
เป็นไรล่ะมีหม้องนั่งบ่
มีอยู่จ้ะนี่จองไว้แล้ว เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิ่งอาหารบ้านเฮาก่อน กับข้าวกับน้ำ โรงเรียนผู้สูงอายุเฮาพี่น้อง คณะกรรมการเสื้อสี เหลืองเหลืองเหลืองขาวเหลืองนี่เป็นผู้บริการพี่น้อง บริการนักเรียนเฮาส่วนมากก็สิเป็นชุดขาวจ้ะ เดี๋ยว เฮาก็มานั่งกินกัน
จ้า มา
มากินข้าวจ้ะ มา
จ้าสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บจ้า แซ่บแซ่บค่ะ ขาดน้ำ โอ้มื้อนี้ซุปบักเขือ ตำบัก
มีบ่ท่าน
อันนี้ก็จะเป็นแกงหมูเนาะ
ขออีกจักจานขออีกจักถ้วยกับเจ้าดาว
เอาซุปบักเขือจ้า
เขือ
อืม
นี่มา ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวเฮาก็ใส่มือ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้จ้ะขอบคุณมาก มามา อีหยังจ้ะ
นี่นี่นี่
โอ้
แกงไปก็จ้ะ
นี่ใหญ่ค่ะ
คำแรกแหกหมานเอาซุปบักเขือซะก่อนเนาะ บ่ค่อยได้กิน คำใหญ่ๆ
เฮ็ดแต่แนวดีๆ เฮ็ดแต่หมูตะ
แต่ย้อนร้อนได้ดิเนาะ
อันใดค่ะเฮ็ดแต่หมูตะไก่มื้อนี้บอก
แม่น
ค่ะ ก็มา ขอบคุณค่ะ ซุปบักเขือแนวดีๆของผู้เฒ่าเด้อนี่บ่แม่นของ
เป็นตะฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นครึมๆ
สีสันนะมันก็เข้มข้นโอ้ย